ลาบู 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 วันนี้ลาบูบูจะมาเป็น GrabFood หนึ่งวัน อันดับแรกของการเป็น GrabFood นั่นก็คือ การส่งอาหารให้ตรงเวลา แต่เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครอยู่บ้านเลย แล้วออเดอร์อาหารที่สั่งไว้ก็จ่ายเงินให้เขาไปก่อนแล้ว แล้วจะทำยังไงดี โอ้ย สงสัยลาบูบูต้องรอแล้วล่ะมั้ง เงียบกริบเลยอะฮะ เอ๊ะ รถไปที่ไหนก็ได้ หรือว่าเจ้าของบ้านจะเผลอขึ้นรถคันนี้ แล้วก็วาร์ปไปที่อื่น งั้น ฉันนั่งรอบนรถคันนี้ก่อนดีกว่า เผื่อเจ้าของบ้านจะกลับมา ถ้าเกิดว่าไม่ได้ค่าอาหารวันนี้ ฉันจะไม่มีข้าวกินแน่ๆเลย โอ้ยไม่นะ ไม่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  นี่ก็ดึกแล้วด้วย เจ้าของยังไม่มา เอ้ย เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าคุณเป็นเจ้าของบ้านนะ
ว่าไง
คุณสั่งอาหารไว้ใช่ไหมครับ
อาหารอะไร
เออ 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 อาหาร อาหารที่คุณสั่งโอ้ยของในกระเป๋าเยอะแท้ นี่ไง ชุดแฮมเบอร์เกอร์แสนอร่อย
เย็นขนาดนี้แล้ว ไม่รับหรอก
ไม่รับไม่ได้นะ ใจร้าย และทันใดนั้นเอง เจ้าของบ้าน ก็ผลักลาบูบูตกบันได โอ้ my god แล้วลาบูบูจะทำยังไงล่ะ
โอ้แย่แล้ว ไม่ฟื้นเอาฟื้นขึ้นมาเฉยโอ้ยฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
เดี๋ยวก่อน จ่ายค่าแฮมเบอร์เกอร์มาก่อน
ไม่เอาโอ้ยเราไปฉันไม่ได้ทำผีหลอก
การขับ GrabFood ไม่ใช่สิ่งที่ง่าย แต่ก็คงจะไม่ยากเกินไปสำหรับฉันหรอกมั้ง มาส่งอาหารครับ อุ๊ย น่ารักจัง มาส่งอาหารครับ ใครสั่งไว้ ฉัน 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 ฉันสั่ง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ รับแค่อาหารก็พอ เอ้ย นั่นรถผม ว้ายแย่จัง อย่างนี้เธอก็ไม่มีรถกลับบ้านแล้ววะดิ เออ ก็ใช่อะงั้นเดี๋ยวฉันพาเธอไปอยู่ที่บ้านแล้วกันนะ ไม่ต้องส่งแล้วอาหารน่ะ แล้วจะให้ทำอะไรอะ เธอก็แค่ยืนสวยๆในบ้านของฉันแค่นั้นพอ แต่ว่าผมอยากจะทำมาหากินไม่อยากจะอยู่เฉยๆอะ ยืนตรงนั้นแหละอู้สวยมากเลยเดี๋ยวฉันไปหาชุดให้เธอเปลี่ยนก่อนนะ ชุดลาบูบูที่ฉันซื้อไว้มีเพียบเลยแหละ เออเดี๋ยวก่อนดิ แล้วจะทำยังไงอาหารก็ยังไม่ได้ค่าอาหารด้วย ก็ยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะจ่ายให้ แน่ใจนะแน่ใจสัญญาสัญญา แล้วเจ้าของบ้านก็วิ่งขึ้นไปข้างบน ทิ้งให้ลาบูบูน้อยยืนงงตึบอยู่ที่ชั้นล่าง เออแล้วเมื่อไหร่จะได้อาหารน่ะ สงสัยจะต้องขึ้นไปดูซะหน่อยแล้ว เออ โอ้โหบ้านจะถล่ม เออกลับมาก่อนครับ และแล้วเจ้าของบ้านก็หายไปแบบ ไม่มีร่องรอยอะไรเหลือเลยลาบูบูก็เลยตัดสินใจ เออ ฉันเลยตัดสินใจหนีออกมาทางประตู ที่อยู่ชั้นสอง เอาเถอะทำมาหากินกันต่อฉันจะมาทำการส่งอาหารต่อนะนี่ฉันก็ขับเรือมาตั้งไกลเลยโอ้ถึงแล้วบ้านที่กำลังจัดปาร์ตี้ มาส่งอาหารครับบ้านหลังนี้สั่งซูชิเอาไว้ มาส่งอาหารครับ ไม่บ้านไม่ได้ล็อกฉันควรเข้าไปดีไหมเอาเข้าไปเลยละกัน มาส่งอาหารครับมีใครอยู่ไหม ทางนี้จ้าทางนี้รับอะไรดีคะคุณลูกค้า เออผมไม่ใช่ลูกค้าแต่ผมเป็นคนส่งอาหารเชิญนั่งทางนี้เลยนะคะคุณลูกค้า เออผมมาเอออืม เอาไงดี ว่าแต่จะสั่งอาหารได้หรือยังคะคุณลูกค้าฉันยืนรอนานแล้วเนี่ย เออ ผมมาส่งอาหารผมไม่ได้มาสั่งอาหาร ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปเลยไป เออแล้วอาหารที่คุณสั่งฉันไม่ได้สั่งอย่ามามั่ว ไม่ได้สั่งได้ยังไงเอออ้าอย่ามาเป็นลมที่บ้านฉันนะเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีโอ้ยร้านก็ไม่มีคนเข้าเลยและแถมยังต้องมาเกิดคดีฆาตกรรมที่ร้านไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อน ผมรอดชีวิตมาได้ แล้วผมก็ยังยืนหยัดที่จะประกอบอาชีพขับรถส่งอาหารแต่เดี๋ยวก่อนนั่นมันโอ้คุณลูกค้าคุณลูกค้ากำลังกำลังถูกทำร้ายผมจะต้องรีบเข้าไปช่วยคุณลูกค้าเดี๋ยวนี้รอก่อนนะครับผมมาช่วยแล้ว
โอ้ยทำอะไรน่ะ
อุ๊ย สงสัยจะเข้าใจผิด ในแต่ละวันสิ่งที่ผมเจอบอกได้คำเดียวเลยว่า เป็นเรื่องที่แปลกมาก วันนั้นผมเห็นผู้หญิงนอนอยู่ที่ถนนแล้วอยู่ดีๆเธอก็หายไป เอ้ยผีหลอก เอาจริงๆตั้งแต่ผมขับแกร็บฟู้ดมาผมยังไม่เคยได้ค่าอาหารจากลูกค้าเลย หรือว่าผมจะเกิดมาเป็นได้แค่ตุ๊กตาลาบูบูที่เอาไว้ห้อยกระเป๋านะ
ฉันไม่ได้สั่ง
ฉันก็ไม่ได้สั่งเหมือนกัน ท่านนายไม่ได้สั่งแล้วใครสั่งอะเพื่อน เออผมผมไม่ได้สั่งเหมือนกันผมเป็นคนส่ง
ฉันไม่ได้ถามนาย ถ้าไม่มีใครสั่งงั้นนายก็คือมิตรใช่ไหม
เออผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะโอ้ my god
โอ้โอ้โอ้
นี่นายยังไม่เลิกขับแกร็บอีกเหรอเพื่อน ฉันไม่ได้ขับแกร็บ ก็เห็นนายใส่ชุดแบบนี้อยู่อ่ะ ฉันบอกนายแล้วใช่ไหม ว่าการที่เราเป็นตุ๊กตามันดีอยู่แล้ว เดินไปเดินมาให้คนกอดชื่นชมดีกว่า จะไปเสียเวลาเวลาทำมาหากินทำไมเพื่อน ก็ฉันอยากจะเป็นน่ะฉันเห็นเขาขับกันเต็มถนนฉันก็อยากจะขับบ้างอ่ะ ฉันไม่ย่อท้อหรอก ฉันจะตั้งใจทำงานต่อไปถึงแม้ว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้างแต่ฉันก็จะทำความดีนี่ครับคุณผู้หญิง ว้าวน่ารักจังสนใจรับอาหารไหมครับไม่จ้า เออฉันจะ ทำอาชีพนี้ต่อไปดีไหมนะ